เบื่ออาหารภาษาญี่ปุ่นพูดยังไง เวลาที่เราต้องการจะบอกว่าอืมแบบว่าเบื่ออาหารนะแบบว่าไม่อยากกินอะไรเบื่ออาหารนะคะ ภาษาญี่ปุ่นเราสามารถพูดได้ว่า食欲がありません食欲がありませんอันนี้ในรูปสุภาพนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นรูปกันเองอ่ะพูดกับเพื่อนแฟนคนสนิทนะคะ เราก็สามารถพูดรูปกันเองได้ จากอาริมาเซนนะคะ เปลี่ยนเป็นรูปธรรมดาก็คือไน食欲がない食欲がないก็คือเบื่ออาหารนั่นเองนะคะ ไม่มีความอยากกินอาหาร ภาษาญี่ปุ่นคำนี้เนี่ยถ้าเราดูคันจินะ ความหมายมันจะตรงตัวเลยนะคะคำว่า食欲食欲นะคะ ตัว食食ที่เป็นข้างหน้านะคะ ตัวคันจิตัวหน้าเนี่ย มันจะมาจากทาเบมัสทาเบมัสที่แปลว่ากินใช่ไหมคะ ส่วนตัวโยคุโยคุนะคะ ก็ถ้าเป็นคันจิตัวหลักๆของมันก็คือคำว่าโฮชิโฮชิที่แปลว่าต้องการหรือว่าอยากได้นะคะ ดังนั้น食欲ก็แปลว่าความต้องการที่จะกินอาหาร ความอยากอาหารนั่นเอง ความอยากกิน ความต้องการที่จะกิน ส่วนคำว่าอาริมาเซนอาริมาเซนแปลว่าไม่มี หรือถ้าไนไนก็แปลว่าไม่มีเหมือนกัน ดังนั้น食欲がありませんก็คือไม่มีความอยากอาหารนะก็คือเบื่ออาหารนั่นเอง หรือถ้ารูปกันเองก็食欲がない食欲がないเวลาเราเบื่ออาหารนะคะ ก็สามารถเอาคำนี้ไปใช้ได้ อย่างเช่นเราบอกว่าช่วงนี้ฉันเบื่ออาหารนะ最近は食欲がありません最近は食欲がありませんหรือถ้าเป็นรูปกันเองก็最近食欲がない最近食欲がないสำหรับใครที่อยากเรียนภาษาญี่ปุ่นนะคะ ตอนนี้ก็มีคอร์สออนไลน์มาแนะนำหลายคอร์สเลยนะคะ ใครที่ยังไม่มีพื้นฐานนะคะ ก็มีคอร์ส Basic Japanese Conversation ฟังพูดอ่านเขียนแชทนะคะสำหรับคนไม่มีพื้นฐานหรือว่าพื้นฐานน้อย ตอนนี้ก็จัดโปรอยู่ด้วย หรือใครจะติวสอบ เอ็น ห้า ติวสอบ เอ็น สี่ ติวสอบ เอ็น สาม หรือใครแบบว่ามีพื้นฐานมาแล้วต้องการเน้นสนทนานะคะ ก็มีให้หลายคอร์สเลย ใครสนใจคอร์สไหนนะคะ ก็สามารถที่จะไปดูได้ที่คอมเมนต์ข้างล่าง เดี๋ยวจะแชร์รายละเอียดคอร์สต่างๆไว้ข้างล่างใต้คอมเมนต์นะคะ ใครสนใจคอร์สไหนสามารถคลิกที่ลิงก์ข้างล่าง แล้วก็ทักข้อความมาได้ใน inbox วันนี้ก็มีภาษาญี่ปุ่นน่าดูมาฝากกันเพียงเท่านี้สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ เห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกันด้วย และเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะพามาดูวิวนะ วันนี้มาเที่ยว พออัดคลิปนะคะจิ้งหรีดร้องเลยไม่รู้เสียงจิ้งหรีดหรือเสียงอะไรนะร้องดังมากเลย ไม่รู้เสียงอะไรอ่ะมันร้องแข่งกับคลิปเรานะคะ ก็คือก่อนที่จะอัดคลิปเนี่ยมันไม่ร้องนะ พออัดคลิปเท่านั้นแหละเออ <laughs> มันก็ส่งเสียงแข่งขึ้นมาทันทีเลย วิวสวยไหมคะ แตน ขออนุญาตนะคะ ไปเล่นน้ำก่อน บ๊ายบาย